โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม War Robot นะครับ นี่ก็จะมาเล่นให้ดูสักตาสองตานะ ก็อยากอัดคลิปเกมนี้บ้างนะครับ ก็ไม่เคยไม่ได้อัดนะ ก็วันนี้ผมก็เล่นมาก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็เวลยี่สิบหกแล้วนะ นี่ประวัติ ได้อยู่เขียนใครก็ไม่รู้ทุยไม่มีเขียน แต่มันได้มีตัวดีๆหรือเปล่านะครับ แนะนำนะให้เติม ใครที่เติมเมื่อเติมได้เนี่ยเติมนี้เนี่ย ก็ดีอยู่นะครับเขาอัพเป็น Mark สองนะ ผมยังไม่ปีเลยมันอัพยากไปหน่อย ผมก็ผลิตตัวนี้อยู่นะฮะ ก็ได้เจ็ดหมื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เก็บ ตอนนี้ก็ยังไม่ผลิตนะครับ เก็บเงินไว้ก่อน ไม่ใช่ได้เจ็ดพันนะใกล้ครบแล้วนะครับ แล้วก็เก็บเงินไว้อัปเกรดตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ไม่ได้อัพเลยเวลห้าเลยเพิ่งซื้อมาตอน ซื้อหุ่นตัวนี้มาใหม่นะครับ ก็อัพเป็นเวลเจ็ดเพื่อที่จะได้ใส่โมดูลนะครับเวลเจ็ด ไปใช้เงินไปหกล้านแล้วนี้ก็มีห้าล้านนะโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับสักจาหมดตะลุมบอลนะ ที่ผมซื้อตัวนี้มาก็เพราะว่ามันมีโล่นะครับ ก็ไม่รู้นะว่าดีหรือว่าไม่ดีนะ ส่วนตัวผมก็คิดว่าใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวมาแล้วนะ โอเคเอาออกไปก่อนเลยละกัน มาดูกัน ข้างหลังมีตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังก่อนนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนมิสไซล์ เฮ้ยเปิดโล่กัน เอาไปยิงนะครับ ชุดเดียวแตกแน่นอนครับ โอเคเราก็จะใช้ แล้วใครไปยิงอะไรเนี่ย เราก็จะใช้สูตรเล็กน้อยนะครับรอโล่มานะค่อยออกไปไปเชิญเลย เชื่อผมครับ โหนี่มันก็ยิงมาเลยนะ ออกมาเลยนะออกมาเลยนะ เชื่อผมนะครับเชื่อผม ผมว่าเลือดเหลี่ยมอะครับนี่ ครับพอใช้ตัวอะไรก็เปิดโล่ไปเลยครับ นะครับเราก็สามารถ ก็เหมือนเขาตีตัวเองด้วยครับ โอเคนะครับ double kill ไป มันก็จะส่ง damage ไปให้เขาประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะ เขายิงผมก็เอาแล้วทำไมมันทะลุตึกเนี่ย เอา อะไรเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปฆ่าเขากันเลยนะ บังอาจมายิงเรางั้นหรือ โอ้ยยิงอีกแล้ว มันแข็งด้วย นี่ก็ยิงยังเลยนะ มันตัวระเบิดนะ โอ้โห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 เปิดโล่ก่อนเดี๋ยวไม่ไหว ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหมีบาเรียเฉยโอ้โหโดนระเบิด เชียสวยรัดได้ โอ้โหโดนระเบิดกับตายครับระเบิดแรงมาก โอ้ยหลบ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  เอ๊ะรอโล่ครับรอโล่ อะไรอยู่วะหน้า ปึ๊บเอาไปยิงเขานะ โอ้โหไม่เป็นไรครับเปิดโล่ครับเปิดโล่แต่ผมส่ง damage ไปให้ตัวนั้นนะ เปลี่ยนมันเป็นตัวนี้แล้วก็ยิงครับ สวยครับแรมเพจ โอ้กับตาย นู่นไอ้นู่นยิงบั้งไฟมาแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับตายเปล่า โอ้โหโดนตัวนี้ยิง ครับแล้วหมดนี้ก็สามารถเล่นตัวเดิมได้นะ เราก็จะใช้เอ่อแค่เหรียญกำปั้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็จะใช้ทุย ใช้ไปสามเหรียญนะ นี่ let's go let's go baby ตัวไหนมันยิงเรา เราก็ไปจัดการมาเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีเสียงรถนะครับเพราะว่าผมอัดอยู่ข้างนอกนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โผล่มาเลย ยิงมาเลยครับอือโอ้เลือดหายเลือดหาย นี่ก็ โอ้โหยิงไม่โดน ปล่อยให้ยิงกันโอ้โหลาดไม่ทัน โอ้มาแล้วถอยก่อน เดี๋ยวเราปืนรีโหลดก่อน มาดิมาดิ มาดิครับ โผล่มาดิครับ เขาเล่นตัวกบนะ แล้วเราไปแล้วก็เปิดโล่ใส่เขานะ ปั๊บเดี๋ยวเขายิงเหมือนเขายิงตัวเองเห็นไหมครับเขายิงผมเลือดเขาก็ลดนะเห็นไหม เฮ้ยยิงก่อนแล้วกัน ปั๊บ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะผมว่า เฮ้ยเดี๋ยวเราไปจัดการตัวนู้นกัน ขี่รถติดคือ ไม่ใช่เด็กติดกำแพง โอ้โหโอ้โห แรงอยู่นะแรงอยู่นะหลบก่อนหลบก่อน โอเคเขาคงไม่กระโดดออกมา โอเคครับสวยยิงคู่ยิงคู่ยิงคู่ เดินไปหาเขากัน โอ้อืมโอเคส่ง damage ไปให้ตัวนู้นก่อน เจาะโล่ก่อนโล่เขาบางอยู่ โอเคเจาะไปเจาะไป โอเคหายเกือบครึ่งหลอดครับสวยสวยเลือดก็ลดแค่นิดเดียวแล้วเพราะว่า มันจะลด damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เขาเปิดใช้งานโล่นะ ก็ดีนะผมว่า ชิบหายละโล่ยังไม่มา หลบก่อนหลบก่อน ไม่ต้องใช้โล่หรอกมั้งเนี่ย ตายไป ฮิวครับฮิวฮิว วิ่งไปโล่เลย เอา เอาดีเอาดี เอาดี เฮ้ยเขาฉลาดอยู่นะ ไอ้ครับ เสียวตัวหลังวะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร รอสิบวิเพื่อนรัก รอเก้าห้าสี่โอเคออกไปเลยแล้วกัน สองโอเคน่าจะทันนะ พอออกมาผมก็จะเปิดโล่นะ เหลือ ผมวิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับ ปั๊บไปไหมเปิดโล่อ้าโอเค มาแล้วครับยังไงก็ชุดเดียวตายนะ ให้เขากระโดดไป เรียบเรียบร้อยครับตายครับ สวยครับสวยงาม ลำเทแต่พอผมเบี้ยวตันเนี่ยก็ผมว่าน่าจะเจอ น่าจะแทบสู้ไม่ได้นะน่าจะมี แต่สายเติมนะ ผมก็จะพยายามเล่นเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวก็อัดคลิปไว้ลงเรื่อยๆด้วย อ่าโอเค เอาไงนุ่ม ครับไม่มีใครไปหาใครโอเคเดี๋ยวผมไปหาเอ่อ ที่สองนะโอ้โหเขาไทยเขาไททันมาแล้วนะ โอเคนะครับโอเคยิงกันไปแล้วเพื่อนสวยเพื่อน ใช้สูตรนะ ยิงหลักครับไม่โดนดิ เอาเขาก็ไม่กล้าออกมาเฉย ยิงหลบครับ ก็ถือว่าต่อเลือดได้อยู่นะ หรือว่ายิงไปก็เปิดโล่ได้นะเอ๋ ก็เข้าอยู่เขาก็ยิงเราเข้าอยู่ แต่ก็ไม่มากนะแถมเขาได้รับ damage จากเขาด้วย มาแล้วโอ้ย เชียร์ฮิวไปก่อนนะฮิวไปก่อน เฮ้ตาหน้าผมจะใส่สุดแล้วแล้วก็เอาหุ่นยักษ์มาเล่นของเขาด้วยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ยิงไปครับ เล่นเหลี่ยมครับเล่นเหลี่ยม ค่อยตอดไปครับ อย่างนี้นะ ยิงไหมครับพับแล้วก็หลบมาเป็นไงเหลี่ยมครับ นะเขาใกล้ครึ่งหลอดแล้ว ครับออกมายิงครับออกมายิง โอเค ยิงไปครับเรียบร้อยครับเจ็บจัดเลยนะเขาก็เจ็บนะ ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเปิดโล่ไปส่วนเขานะ มาครับสามสองหนึ่งปึ๊บสะท้อน damage ไปสะท้อน damage ไป เราก็ยิงช่วยไปด้วยโอเคมันปิดควันกัญชามานะครับ โอเคมาเราก็มาเล่นด้วยเลย ผมก็ยังไม่ได้อัพอะไรมากนะครับอัพเกรดมาก โอ้ไกลเกิน เดินช้าครับ น่าจบเลยหรือเปล่าผมก็ต่อเลือดเขาไปได้เยอะนะเกินครึ่งอยู่ ก็จะช่วยเราได้มาก ต้องเล่นเหลี่ยมด้วยครับ เกมนี้ต้องฉลาดด้วยนะครับไม่ใช่มีแค่มีตัวดีๆมีตัวดีๆแต่ก็ต้องฉลาดด้วยนะครับ โอเคถูกต้องสวนอะ เดี๋ยวมันจะระเบิดนะ เอ ก็มาดีครับ นี่น่าจะได้อยู่ เขาจะดูไอ้ไอตัว หุ่นยักษ์ตัวนั้นมาตุ๋ยแหละ เรียบร้อยเลือดหายครับ เรียบร้อยครับแหกครับ ผมไปฆ่าเขาต่อเลยนะ เขาจะอ้อมไปฝั่งนู้นน่ะ ผมว่าเขาก็จะเดินมาทางนี้เลยครับผมไปฝั่งนี้ โอ้โหนี่นะครับนี่เข้ายากนี่ เขาก็น่าจะแอบอยู่นะครับ ดูจากทรงอะโอเคแล้วก็วิ่งเข้าไปดีกว่าเลย เสียวตัวหลังมาตุ๋ย ครับแต่ว่าเราก็ยังได้ที่หนึ่งอยู่เลย โอ้โหเดินโคตรอืดเลยโคตรช้าเลย ไม่ทันใจเลยครับ โอเคยิงได้สองสามนัดสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไม่ทันหรือเปล่า อาจจะทันนะครับ อ่าทันนะ โอเคสวย เปิดไว้รอเลย โอ้โหหลบอีกแล้วไม่น่าเปิดเลย ชิบหายนะผมเปิดไว้ตอนแรกไง นะครับชนะเขาอยู่ ปั๊บแต่เลือดผมก็หายไปเยอะนะเพราะว่าผมไม่มีโล่นะครับเขามีโล่ เลือดหายไปเกือบครึ่งเลย โอเคไม่ทันครับหมดเวลาครับ แล้วก็ถือว่าจะได้อยู่แล้วครับจัดการไปแปดคิวนะได้อันดับหนึ่งมา โอเคสร้างความเสียหายทุย สร้างความเสียหายไว้ทั้งหมดนะครับหนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ได้ทองมาสิบในเงินมาสามแสนนะครับ เอ้สวยครับ ภารกิจสำเร็จมาก็มารับ โอเคเก็บทั้งหมดเลยแล้วกัน ว้าวได้ทองด้วย โอเคสุ่มได้ยังเนี่ย โอ้โหขาดอีกสิบอัน โอเคเก็บไว้ถึงร้อยแล้วกัน มาโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอนะ เดี๋ยวตัดไปตอนดูเสร็จกันเลยนะครับ ทีนี้ก็ได้ทำการดูวิดีโอเสร็จแล้วโอเค ก็ไปสุ่มกันเลยนะครับ ปั๊บ ไหนดูหน่อยดีจะได้อะไร โอ้โห ผมว่า อันกลาง โอเคได้ส่วนหุ่นก็ถือว่าดีครับ เก็บดองไว้นะ รอบต่อไปจะได้ของ มีรางวัลพิเศษ รอบต่อไปจะได้ของพิเศษ ผมว่าน่าจะเป็นปืนนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นปืน ไม่ปืนครับพวกเอ่อตัวนี้นะครับ คนขับครับ นี่นะ หน้าคนขับไม่ก็ปืนสองปืนนี้ ปืนนี้โอเค เลือกผมไม่รู้ว่าไหนดีนะแต่ก็เอามาก็เก็บน้องๆไว้กันดีครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ